ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย พุทธศาสนสุภาษิต บทหนึ่งกินใจมากที่สุด มาตามิตังสเกคะเร แปลถอดความว่า มารดา เป็นมิตรในเรือน เราเกิดมาในชีวิต จะหาใครที่จริงใจรักเรา เท่ากับแม่นั้นหายากมากที่สุด แม่ให้เลือด แม่ให้เนื้อ แม่ให้ชีวิต เขาจึงบอกว่า อย่ากตัญญู อย่าทำให้แม่ทุกข์ใจ อย่าทำให้แม่ไม่สบายใจเป็นอันขาด เพราะแม่เป็นพระอรหันต์ ที่ยังมีลมหายใจอยู่ แม่จึงเป็นมิตรในเรือน น่าชื่นใจกับน่าอนุโมทนาสาธุการ กับครอบครัวของ แม่วิทยาการจนะโหติ ในวันนี้ ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พันตำรวจเอกสุรเดชแจ้งสุวรรณ พยาบาลอุษาแจ้งสุวรรณ พร้อมด้วยญาติพี่น้อง ระลึกถึง ข้าวป้อน น้ำนม การให้เลือด ให้เนื้อ ให้ชีวิต ของแม่พระผู้หนึ่ง นามว่าวิทยา กาญจนะโหติ ซึ่งจากไปยังไม่มีวันกลับ การจากไปของท่านนั้น ง่ายๆ คุณพยาบาลอุษาแจ้งสุวรรณ กลับจากโรงพยาบาล ก็ต้องอยู่กับแม่ อาบน้ำให้แม่ ป้อนข้าวให้แม่ หลังจากป้อนข้าวแล้วก็ป้อนโยเกิร์ตให้แม่ แม่กินโยเกิร์ตสักหน่อย แม่บอกอิ่มแล้ว ข้าอิ่มแล้ว อ่ะถ้าแม่อิ่มแล้วหนูไปอาบน้ำนะ เออแกไปอาบน้ำข้านอนสักหน่อย พอหลังจากลูกสาวอาบน้ำเสร็จ ออกมาแม่คอพับไปแล้ว หลับไปแล้ว ปลุกเท่าไรก็ไม่ตื่น ทำยังไงก็ไม่ตื่นปั๊มหัวใจยังไงก็ไม่ตื่น ไปส่งโรงพยาบาลรีบไปส่งโรงพยาบาล ปรากฏว่าแม่จากไปยังไม่มีวันกลับ ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ชีวิตนี้น้อยนัก พยายามทำดีกับคนรอบข้างให้มากที่สุด เขาไม่ดีกับเราก็ไม่เป็นไร แต่เราอย่าไม่ดีกับเขา ใจต้องสูง ใจต้องดี ใจต้องเย็น เพราะเราได้รับการหล่อหลอม จาก ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีแล้ว วันนี้ตามโครงการอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ด้วยความห่วงใยของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี อยากให้พระสงฆ์อยู่ภายในวัด ว่าอะไรว่าตามกัน ดูแลง่าย ฉันอยู่ง่าย เพราะฉะนั้นเลี้ยงง่ายๆ ถวายมาม่าหมูตุ๋น แตงโม ทำเครื่อง ประกอบเครื่องก๋วยเตี๋ยว หมูตุ๋นที่มันยากมากเลย มีเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมเจียว หอมกระเทียมโอ้ เฉพาะเครื่องปรุง หมูตุ๋นนี่มันเยอะจริงๆเลยนะ เพื่อให้มีรสอร่อย เพื่อให้มีรสแซ่บเป็นการเปลี่ยนแปลง อาหารมื้อต่างๆให้เกิดความรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อหน่าย คิดถึงข้าใดอ้อที่นี่เขาตั้งใจทำ ตั้งใจถวาย และทำด้วยความรู้สึก ยินดีปรีดา และตั้งใจถวายเป็นทานดังกล่าวแล้ว เปตานังอุปกัปปติ ขอบุญกุศล ที่ท่านสุรเดช แจ้งสุวรรณ คุณพยาบาลอุสาแจ้งสุวรรณและญาติญาติ บุตรธิดาของคุณแม่วิทยากาญจนะโหติ ได้ทำดีแล้ว กับแม่ ผู้ให้เลือดให้เนื้อให้ชีวิต เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพล แก่พระภิกษุสามเณรพร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ในวันนี้ ขอจงเป็นพลวะปัจจัย ให้กับดวงวิญญาณของคุณแม่ วิทยากาญจนะโหติ ได้บุญ ได้กุศล ในคราครั้งนี้ด้วยเถิด